สวัสดีค่ะ Naree Payakorn ค่ะ วันนี้เราจะมาดูคลิป Random กันนะคะ ในประเด็นหัวข้อที่ว่า เขาทิ้งเราแล้วเขารู้สึกอย่างไรนะคะ มา เขาทิ้งเราแล้วเขารู้สึกยังไงเขาเสียใจไหมเขาคิดถึงเราบ้างไหมเขารู้สึกผิดบ้างหรือเปล่านะคะ เรามาดูกันค่ะเขาทิ้งเราแล้วเขารู้สึกอย่างไร เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะคะไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ดูไว้เพื่อความบันเทิงเนาะดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจนะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์ที่น่ารักนะคะเรามาดูนะคะว่า เรื่องราวชีวิตของพวกคุณนั้นเป็นอย่างไรและเมื่อเขาทิ้งเราไปแล้วเนี่ยเขารู้สึกอย่างไรนะคะมา ห้าถ้วย อ๋อ เขาเป็นผู้ผิดต่อคุณนะคะ <coughs> 6ดาบ King of Swords 1ถ้วย Page of Swords ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์ของพวกคุณก่อนหน้านั้นน่ะ มันมีความร้าวฉานขึ้นมาด้วยว่าเขาเป็นผู้ผิดต่อคุณเป็นผู้ ทิ้งคุณไปไม่ว่าจะบล็อกคุณไปทิ้งคุณไป เพราะ คนในครอบครัวกีดกันก็ดีหรือเพราะหน้าที่การงานเขามีปัญหาการเงินเขามีปัญหาก็ดี หรือจะเพราะว่าชีวิตความเป็นอยู่เขามีปัญหาก็ดีหรือเพราะว่าเขา ไปมีคนอื่นไปมีประเด็นรักสามเศร้าขึ้นมาก็ดีแต่ล้วนแล้วเหมือนกับว่า สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นมานานแล้วเนาะไม่ใช่เกิดขึ้นมาแป๊บๆแล้วดูตัวเขาก็จะเป็นคนที่ ใจดำ <laughs> ใจดำใจหินพอสมควรนะแล้วเป็นคนอีโก้ด้วยประมาณว่าถ้าผิดแล้วเขาไม่กล้าที่จะขอโทษหรือไม่คิดที่จะขอโทษกลัวเสียฟอร์ม ตัวคุณเองก็ใช่ย่อยในเมื่อเขาไม่ขอโทษฉันก็ไม่หวั่นไม่แคร์บอยั่นนะคะฉันก็แบบว่ามีอีโก้มีศักดิ์ศรีของฉันเหมือนกันคือต่างคนต่างรู้สึกรักกันแหละก่อนหน้านั้นต่างคนต่างรู้สึกรักกันดีแต่ด้วย คุณก็รั้น เขาก็อีโก้นะคะแต่จริงๆแล้วเขาเป็นคนผิด สลับตัวตนได้นะคุณอาจจะเป็นคนผิดก็ได้หรือเขาเป็นคนผิดก็ได้นะ ทีนี้ไม่ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะเป็นคนผิดก็ตามฝ่ายที่ผิดเนี่ยเขารู้สึกว่าเสียใจในความสัมพันธ์ เขายังรู้สึกระลึกถึงความผิดตรงนั้นนะอยู่เสมอแหละ ยังรู้สึกว่าไม่น่าเลยไม่น่าทำแบบนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นตัวคุณหรือตัวเขาก็ดีนะคะ ด้วยตัวคุณและเขาเนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่อยู่ห่างไกลกันนะ อาจจะอยู่ต่างถิ่นต่างแดนอาจจะเป็นคนต่างชาติต่างศาสนาและต่างวัยกันอย่างสิ้นเชิงเนาะ บางคนอาจจะทำงานรับราชการระดับสูงบางคนเป็นนายแพทย์นายพันนายพลอะไรก็แล้วแต่เป็นสจ๊วตเป็นทำงานเกี่ยวกับกรมการขนส่งก็ดีแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นเหมือนกับว่าคุณและเขาได้สูญเสียความรู้สึก ต่อกันไปเรียบร้อยแล้วอะเนาะ และมันก็เป็นความรู้สึกที่ไม่ใช่กินเวลาแค่เดือน2เดือนนะบางคนอาจจะกินเวลาเป็นปี หรือ2ปีแล้วก็ได้ แต่จริงๆแล้วเนี่ยในความรู้สึกจริงๆพวกคุณลึกๆอะมันเป็นความรู้สึกที่เหมือนกับว่าคุณได้เจอคู่ตัวเองแล้วอะแล้วคนคนนี้มันก็เหมือนกับมาเติมเต็มหัวใจของคุณได้แต่ด้วยอะไรก็ตามบางทีเขาอาจจะช็อกน็อกเรื่องการเงินไป อาจจะการเงินมีปัญหาแล้วทำให้เขาไม่สามารถที่จะคิดว่า ไม่สามารถเลี้ยงดูคุณได้อะเขาอาจจะคิดว่าสภาวะการเงินและการงานเขายังไม่มั่นคงพอที่จะดูแลคุณได้เขาก็เลยเหมือนกับว่ายุติความสัมพันธ์ไปนะคะ โดยที่อาจจะไม่ได้บอกลาคุณอาจจะบล็อกไปเฉยๆก็ได้นะคะ กลัวว่าถ้าเกิดเขาไม่มีอะไรแล้วเขาก็กลัวว่าคุณอาจจะไปจากเขาเหมือนกันอาจจะไม่รับรักเขาอะไรแบบนี้นะคะส่วนตัวคุณเองคุณก็เป็นคนที่ ไม่ได้มีใครปะไม่ได้มีใครคุณอาจจะเป็นคนโสดมานานหรืออาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่าย ก็ได้นะคะตัวคุณเองก็ยังรอคอยเขาอยู่นะเหมือนว่า ก็ไม่ได้ไปมีใครใหม่ปะก็ยังทำงานหาเงินเลี้ยงตัวเองไปนะ ในความสัมพันธ์ของพวกคุณเหมือนว่ามันจะได้แยกจากกันไปนะบางคู่อาจจะถึงขั้น แยกกันไปอยู่ชั่วคราวเลยก็ได้นะคะและตัวคุณเองก็เหมือนกับว่าบางทีคุณอาจจะออกจากความสัมพันธ์ตรงนั้นโดยทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างตรงนั้นนะคะ แล้วก็ออก มาตั้งต้นชีวิตใหม่ ประมาณนั้นเลยก็ได้นะคะ ตัวคุณเองจริงๆแล้วคุณเป็นคนที่มีความมั่นคง ในความรู้สึกต่อเขาอย่างมากเลยนะคือเหมือนกับว่าคุณก็ไม่ได้สนใจหรอกนะว่าเขาจะมีฐานะ หรือการงานการเงินเป็นอย่างไรเหมือนว่าคุณก็จะรับได้ <coughs> และคุณก็ทำมาหากินเหมือนจะเลี้ยงดูเขาได้แหละ <coughs> แต่ในขณะที่อีกฝ่ายเนี่ยเขาอาจจะรู้สึกว่าเขาเสียศักดิ์ศรีไหม เขาก็เลยตัดจบในความสัมพันธ์หรือไม่กล้าที่จะให้ความชัดเจนในความสัมพันธ์กับคุณนะคะ และด้วยบางคนก็อาจจะเป็นคนที่ <laughs> อย่างที่บอกว่า โดนคุณไสยมนต์ดำน่ะอาจจะโดนคุณไสยมนต์ดำ พรากไปในที่นี้คุณกับเขาอาจจะเป็นคนที่เคยรักกันมากมาย แต่โดนแย่งไปด้วยอำนาจคุณไสยมนต์ดำ แต่ใจเขาลึกๆน่ะ ถ้าคุณไสยมนต์ดำและตัวเขายังพอมีสติหรือว่าล้างน้ำมนต์ ทันหรือว่าสวดมนต์นั่งทำสมาธิบ้างใจเขาลึกๆจะคงจะรู้สึกได้ว่าเขายังรักคุณอยู่และอาจจะอยากพยายามกลับมาหาคุณในความสัมพันธ์นะแต่ถ้าโดยอำนาจคุณไสยมันแรงกว่าก็ค่อนข้างจะยากนะคะคุณจะต้องรีบไปแก้ให้ทันนะ เพราะว่าคุณไสยไม่ใช่แค่ดึงเขาไปอย่างเดียวแต่มันจะทำร้ายร่างกายและสติของเขาด้วยทำให้เขาเสียสติและอาจจะป่วยเรื้อรังและก็อาจจะสูญเสียชีวิตได้นะ ค่อนข้างจะอันตรายเนาะ <coughs> บางคนก็คือเกิดจากการที่ เป็นรักสามเศร้า รักที่ไม่รู้จักพอรักที่แบบว่าเอาคุณเป็นเมียน้อยเมียเก็บในความสัมพันธ์ที่มันทุกข์ทรมานตรงนั้นคุณก็อาจจะรู้สึกว่า มันเพียงพอแล้วกับตรงนั้นนะคะหรือบางทีเขาก็อาจจะไปมีคนอื่นแล้วไม่เห็นค่าความสำคัญของคุณคือไปเจอคนรวยกว่า คนร่ำรวยกว่าอาจจะไม่ได้เพราะกิเลสอะแต่เพราะไม่ได้กิเลสเพราะรักทางโน้น อาจจะไม่ได้โดนคุณไสยแต่คือเงินค่ะเงินมันล่อหน้าล่อตาล่อใจเขาไปจากคุณก็เป็นได้นะคะไปเจอคนที่ฐานะร่ำรวยกว่านะ ทีนี้ในความสัมพันธ์ถามว่า แล้วการที่เขาทิ้งเราไปเนี่ยเขารู้สึกอย่างไรบ้างก็บอกได้เลยว่าในความสัมพันธ์ตรงเนี้ย เขารู้สึกว่าเขาผิดในความสัมพันธ์ แน่นอนที่สุดคุณกับเขาความสัมพันธ์มันจบลงไปแบบไม่คาดคิดจบลงไปแบบปุบปับ จบลงไปแบบบางทีก็บล็อกการอากาศจบการอากาศโดยที่คุณยังไม่รู้สึกว่า คุณผิดอะไรอะคุณยังไม่รู้เรื่องเลยอะ แล้วคุณก็ได้แต่นั่งรอเขาว่าเฮ้ยเขาจะติดต่อกลับมาไหมทำไมเขาถึงทำแบบนี้คุณอาจจะรู้สึกมึนงงอยู่แต่ถ้ากรณีที่เกิดจาก คุณไสยมนต์ดำก็รีบไปแก้นะคะถ้าคุณรู้หรือกรณีที่เกิดจากรักสามเศร้าแล้ว คุณกับเขายังมีใจต่อกันเนี่ยและยังรอคอยเขาอยู่เราก็มาดูว่าจากนี้ไปเนี่ย คุณและเขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะหลังจากที่ทิ้งคุณไปแล้วความสัมพันธ์คุณจะเป็นอย่างไรต่อเนาะแต่เหมือนว่าบ่วงกรรมตรงเนี้ยมันได้จบสิ้นลงนะคะ โอเคต่อนะ <coughs> มาดูสิ เรื่องราวของคุณมันเป็นแบบนี้ทีนี้มาดูว่าเขาทิ้งไปแล้วเนี่ยเขารู้สึกอย่างไรบ้าง ทิ้งแบบที่คุณไม่ได้รู้สึกว่าคุณผิดอะไรเพราะคุณไม่ได้ผิดอะไรเลยอ่ะคุณได้แต่นั่งเหงาหงอยและงง มึนงงกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น <coughs> สลับตัวตนได้นะสลับตัวตนได้นะคะดูซิว่า เขารู้สึกอย่างไรเขารู้สึกว่า คุณและเขาเนี่ยคือคู่กันคือคู่ twin flame เขาก็รู้นี่นะ และเขาต้องการที่จะ กลับมาในความสัมพันธ์เขาต้องการที่จะ กลับเข้ามาในความสัมพันธ์เมื่อเขาพร้อมในสภาวะการเงินแล้วนะคะ เขาจะเข้ามาแบบปุบปับนะเขาบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นน่ะมันเกิดแบบปุบปับคือการเงินเขาอาจจะแบบ มีปัญหาปุบปับหรือมีเรื่องราวปุบปับแต่สิ่งเหล่านี้มันเกิดเพราะว่า บ่วงกรรมในอดีตที่คุณมีต่อกันนั่นแหละค่ะจึงต้องมาเจอใน ชาติภพนี้ยังต้องมาชดใช้กรรมต่อในชาติภพนี้แต่เหมือนกับว่า <coughs> เขาบอกว่าความปวดร้าวตรงเนี้ยเขาได้รับลึกซึ้งแล้ว เขาได้รับแล้วว่ามันเจ็บปวดนะกับการที่ทิ้งคุณไปนะเขารู้สึกว่ามันทุกข์ทรมานเขารู้สึกว่ามันทุกข์ทรมานนะเขาอยากจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ครั้งใหม่อีกครั้งหนึ่งเขาบอกว่าเขามีการตัดสินใจครั้งสำคัญแล้วว่าเขาจะ take action กลับมาหาคุณ เขาจะลุยหน้าในความสัมพันธ์เพราะว่าการที่เขาทิ้งคุณไปมันไม่ได้ทำให้เขามีความสุขเลยเนี่ยการที่เขาทิ้งคุณไปแบบปุบปับบล็อกคุณแบบปุบปับจบกับคุณแบบไม่คาดคิดก็ดีเนี่ย เขามีความรู้สึกว่า เขาทุกข์ทรมานกับสิ่งที่เกิดขึ้นเหมือนตกนรกทั้งเป็นยังไงก็ไม่รู้นะคะเขาบอกว่าถ้าการเงินเขาพร้อมเมื่อไหร่เนี่ยอย่างที่บอกว่าเขาอาจจะมีเหตุเพราะการเงินและการงานถ้าเขาพร้อมเมื่อไหร่เขาจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณนะคะมาดูแลคุณและเขาจะหาทุกวิถีทางที่จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณไม่ว่า เขาจะต้องทรมานทุกทนกับการปฏิเสธของคุณมากมายขนาดไหนกับการต้อง ศึกชิงฟันฝ่าอุปสรรคผู้คนมากมายขนาดไหนแน่นอนที่สุดการที่เขาทิ้งคุณไปหนึ่งละตัวคุณเองต้องตั้งดาบโชว์สองก็คือคนในครอบครัวของคุณอาจจะไม่รับเขาแล้วถูกไหม มันอาจจะเป็นประเด็นที่ยากแน่นอนที่สุดเขาบอกว่า เขาจะพยายามหาทางกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ไม่ว่ามันจะต้องผ่านกี่ด่านก็ตามผ่านสงครามอะไรบ้างก็ตามนะคะเขาบอกว่าตอนนี้ถ้าเขามีงานที่มั่นคงแล้วมีการเงินที่มั่นคงแล้วเนี่ย เขาก็จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์เพราะว่าถ้าให้เขาอยู่แบบเนี้ยเขารู้สึกว่า เขาอึดอัด เขาทุกข์ระทม นะเขารู้สึก <coughs> คิดถึงแต่คุณอะคิดถึงแต่คุณนะคะ บางคนแม้จะมีอำนาจคุณไสยก็ตามนะแต่อำนาจคุณไสยเนี่ยบางทีมันอาจจะแพ้รักแท้รักแท้รักทวินเฟรมระหว่างคุณและเขาก็ได้นะใจลึกๆเขาก็จะรู้สึกถึงคุณได้เช่นเดียวกันถ้าล้างแก้ปัญหาตรงนี้ได้นะแก้คุณไสยตรงนี้ได้เขาก็จะกลับมาหาคุณแหละค่ะตัวเขาบอกได้เลยว่าหลังจากจบสิ้นกับคุณไปนะชีวิตเขานะนอกจากมีแต่การทะเลาะวิวาทมีแต่การเจ็บปวด มีแต่ปัญหากับคนรอบทิศมีแต่ความทุกข์ระทมมีแต่ความเศร้าสร้อยหงอยเหงามีแต่ความอึดอัดในชีวิตนะคะไม่มีความสุขเลยซักแต่อย่างเดียวนะตั้งแต่ที่เขาทิ้งคุณไปเนี่ย มีความรู้สึกว่า เขาเรียกว่าทุกข์ระทมขมขื่น คือประมาณนั้นแหละค่ะเขาบอกว่าคู่ของคุณเนี่ยแน่นอนอาจจะเป็นคนที่มีฐานะที่มั่นคงมีฐานะที่มั่นคงฐานะที่ร่ำรวยเนาะและ ตอนเนี้ยคือเขากลับมามีฐานะที่มั่นคงแล้วนะคะเขาจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณบุตรหลานบริวารของเขาที่เคย กีดกันเขาที่เคยกีดกันในความสัมพันธ์คุณและเขาแล้วทำให้เขาไม่มีพันธนาการไม่ถูกกั้นพันธนาการเอาไว้ไม่มีอิสระที่จะรักคุณได้นะ และการที่เขาเชื่อฟังคนในครอบครัวก็ดีนะทำให้เขาสุดท้ายแล้วก็ต้องทุกข์ทรมานเอง นะคนที่กีดกันเขาไม่ได้ทุกข์ทรมานกับเขาแต่ตัวเขาเองเนี่ยทุกข์ทรมานคนเดียวนะเขาคงจะไปรู้ซึ้งได้แล้วว่าเอ้ยมันไม่ใช่อ่ะ ถ้าเขาต้องมาเจ็บป่วยและทุกข์ทรมานต้องมาซึมกระทือไม่มีทางออก เพียงเพราะว่าขาดคุณไปหรือทิ้งคุณไปหรือผิดกับคุณมาตั้งแต่แรกเนี่ยเขาก็คงจะรู้สึกแย่อย่างนี้ไปตลอดทั้งชีวิต แน่นอนที่สุดว่าเขาจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ จะยังคงกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ หรือเขากับคุณยังคงติดต่อในความสัมพันธ์อยู่ยังไม่ได้ตัดกันขาดก็ได้นะคะ เนี่ยไม่ว่าเขาจะคือเขาเป็นคนที่มีภาระในครอบครัวเยอะ อาจจะเป็นเจ้าของกิจการ อาจจะเป็นเจ้าของ อาจจะเป็นเสาหลักของครอบครัวนะคะ แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นเขาบอกว่าเขาจะกลับมามอบความรักให้คุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าเขาได้ไปเรียนรู้แล้วค่ะ การที่ไม่มีคุณเนี่ยโคตรจะทุกข์ทรมาน โคตรจะอึดอัด โคตรจะเศร้าเหมือนแบบ ตกนรกทั้งเป็นยังไงก็ไม่รู้หาความสุขไม่ได้นอนไม่หลับ นอนก็คิดถึงแต่คุณ ทีนี้เรามาดูนะคะ ในเมื่อเขารู้สึกแบบนั้นน่ะ และเขา อยากจะกลับมาเริ่มต้นในความสัมพันธ์ใหม่กับคุณ คุณจะโอเคไหม และความสัมพันธ์ของพวกคุณสุดท้ายแล้วมันจะลงเอยอย่างไรนะคะอ่ะเป็นไพ่สรุปให้นะ ดูซิ The Hangman คุณอาจจะบรรลุธรรมแล้วก็ได้มั้งคะ แบบว่ามีก็ได้ไม่มีก็ช่างหรือเปล่าคะ <laughs> จริงๆแล้วน่ะ คุณกับเขาเนี่ยอาจจะเป็นรักที่ผูกพันกันมาตั้งแต่อดีตชาติ มีความฝันที่จะร่วมกัน มีโครงการที่จะร่วมกัน ทั้งนี้และทั้งนั้น บางคน ในบางคนอาจจะบอกว่ามาวันที่สายเกินไปแล้ว คุณน่ะปลดปล่อยอิสระให้กับตัวเองแล้ว คุณบรรลุธรรมเรียบร้อยแล้วค่ะ คุณบรรลุโสดาบันเรียบร้อยแล้ว ไม่จำเป็นต้องกลับเข้ามาอีกแล้ว คือเพียงพอแล้วกับปัญหา เพียงพอแล้วกับความไม่กล้าของเขา เพียงพอแล้วกับความอ่อนแอของเขา ที่เขาไม่กล้าที่จะตัดสินใจตัวเขาเอง ไม่กล้าที่จะดูแลคุณ แต่กลับไปเชื่อคนอื่น กลับไปท้อแท้กับอะไรก็ไม่รู้ ไม่กล้าที่จะฟันฝ่าอุปสรรคร่วมกับคุณ คุณก็คิดว่า เฮ้ย คนคนนี้มันไม่เหมาะสมกับคุณนะ <coughs> ในเมื่อเขาอ่อนแอเกินไปอ่ะ ขณะปัญหาแค่เล็กๆน้อยๆยังบล็อกคุณไปทิ้งคุณไปแล้ววันข้างหน้าถ้ามันมีปัญหามากกว่านี้เขาจะไม่ทิ้งคุณไปเหรอ ถ้าวันข้างหน้าแต่งงานมีครอบครัวแล้วนะเขาจะไม่ทิ้งคุณไปให้ลำบากกว่านี้เหรอคุณอาจจะรู้สึกว่าไม่โอเค คุณอาจจะเลือกที่จะเป็นอิสระในตัวเองนะคะ เลือกที่จะออกจากความสัมพันธ์ตรงนี้ไปสู่การบรรลุในทางธรรมก็ได้นะคะ แต่สำหรับตัวเขาเองเขาก็ได้บรรลุในความเจ็บปวดรวดร้าวและได้ปลดพันธนาการตัวเองเรียบร้อยและพร้อมที่จะกลับมาหาคุณด้วยนะคะ7 ดาบ คุณบอกว่าถ้าเขาจะมาแบบไม่มีความสัมพันธ์ในความชัดเจน หรือยังเป็นคนสามคนสามเรา หรือยังต้องอยู่แบบหลบๆซ่อนๆ หรือมาแบบชนิดที่ว่าตอแหลไปวันๆนะไม่ได้มีความจริงใจ คุณก็บอกว่าอย่ามาให้เสียเวลาเลยนะ คุณพูดลักษณะแบบนี้ เก็บความเจ้าชู้เก็บความอ่อนแอของเขาไว้ให้กับคนอื่นเถิดไม่ต้องเอามามอบให้กับคุณ แต่ทั้งนี้และทั้งนั้น1ไม้เท้าและ2ดาบ กรณีที่ กรณีที่คุณไม่ได้เข้าสู่ทางธรรมนะกรณีที่เขาไม่ได้ผิดมากมายขนาดนั้นและตัวคุณกับเขายังมีความสัมพันธ์กันอยู่ยังมีทรจิตสื่อถึงกันน่ะ เธอยังรักและผูกพันกันคือไม่ได้ความผิดอะไรที่ร้ายแรงโคตรถึงขั้นที่นี่ที่ว่าคุณจะสละไปสู่ความเป็นธรรมนะ อีกกรณีหนึ่งหมายความว่ากรณีที่คุณยังให้อภัยกับเขาได้แน่นอนที่สุดว่าคุณกับเขาจะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์กันนะคะชุดนี้ก็คือว่าอีกที่หนึ่งนะ นี่อีกชุดหนึ่งนะคุณและเขาเนี่ยมีการติดต่อสื่อสารทางโทรจิตกันนะคุณและเขาจะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์กันครั้งใหม่เป็นความสัมพันธ์ที่ แน่นอนอะอารมณ์เรื่องของอารมณ์ความอีโก้ความมีทิฐิมันคงจะไม่ได้ลดหายไปจากตรงนั้นนะแต่การกลับเข้ามาครั้งนี้มันจะทำให้รู้สึกว่ามีความสุขมีความสุขกับคู่ครองกับการครองคู่มากขึ้นนะคะความเครียดและความกังวลใดๆเนี่ย มันอาจจะอยู่ที่ตัวคุณอะตัวคุณอาจจะยังรู้สึกกังวลยังรู้สึกตั้งกำแพงโชว์เพราะคุณไม่อยาก เครียดไม่อยากทุกข์เหมือนก่อนหน้านั้นถูกปะ แต่ไม่ว่าคุณไม่อยากเป็นคนที่แบบว่า อยู่ในรักที่มันไม่ชัดเจน คุณไม่อยากอยู่ในสถานะการเป็นเมียน้อยไม่อยากถูกใครมากีดกันในความสัมพันธ์อีกคุณอยากได้ความมั่นคงความชัดเจนในความสัมพันธ์ และแน่นอนที่สุดนะคะว่าเขาจะย้อนกลับมาให้ความมั่นคงและความชัดเจนในความสัมพันธ์กับคุณนะคะคนที่จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์คุณก็คือคนที่เลิกจากคุณไปนี่แหละนะ เขาเป็นคู่แท้คู่ทวินเฟมและเป็นคู่รักในอดีตชาติของคุณด้วยนะคะคู่ที่มีความต่างวัยจากคุณนะต่างสถานะต่างทุกอย่างกับคุณเขาจะเดินทางมาหาคุณ เขาจะเดินทางมาหาคุณเพื่อเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่กับคุณและตามหน้าไพ่เหมือนกับว่าถ้าคุณให้อภัยกับเขาแล้วเนี่ยความสัมพันธ์ของพวกคุณเนี่ยมันจะไปสู่ความชัดเจนและความมั่นคงนะคะตามหน้าไพ่นะ คุณทั้งสองจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่คือจบสิ้นในบ่วงกรรมของความทุกข์นะคะและก็กลับมาเป็น True Love แน่ กลับเข้าสู่ True Love อีกกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ที่รักกันอย่างเหนียวแน่นนะคะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ปราศจากอุปสรรคแบบเดิมและเขาจะไม่ทำตัวให้อ่อนแอเขาจะไม่ทำเรื่องผิดพลาดกับคุณอีกแล้วนะคะนะแน่นอนที่สุดความสัมพันธ์และชีวิตคู่ของพวกคุณมันจะไปสู่คำว่า The Sun น่ะ การครองคู่ที่อย่างมั่นคงและมีความสุขต่อกันนะคะอาจจะมีการโยกย้ายถิ่นฐานคือคุณย้ายไปอยู่กับเขาหรือเขาย้ายมาอยู่กับคุณก็ดีนะคะได้ปักหลักในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งคือหวานชื่นในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะ ก็มีสองทางให้คุณเลือกนะทางหนึ่งคือคุณแบบว่า เจ็บมามากพอแล้วไม่สามารถที่จะให้อภัยเขาได้คุณก็เข้าสู่ทางธรรมของคุณได้เลยหรืออิสระของคุณได้เลย กับประเด็นที่2ถ้าไม่ได้ผิดอะไรมากมายแล้วเขากลับเข้ามาในความสัมพันธ์แล้วคุณยังคงรักเขาอยู่เนี่ยการเริ่มต้นชีวิตรักใหม่ของคุณจะเป็นไปอย่างสุขสมดังใจหวังนะคะรักนั้นจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองจะไม่มีเรื่องเก่าๆแบบอดีตเพราะเรื่องเก่าๆอดีต The Judgment นะมันจบสิ้นแล้วนะคะมีแต่ความสุขสบายใจความที่ไม่มีความลับต่อกันความที่ให้ความมั่นคงให้ความชัดเจนในความสัมพันธ์รักไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองในทุกๆด้านได้นะคะ โอเคก็รับพลังงานหน้าไพ่ไปได้เลยเนาะขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ